มันเขาเรียกว่ามันทรุดโทรมตามตามอายุการใช้งานเนาะ ก็นำมาปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนสีใหม่นะฮะนำมาเปลี่ยนสีใหม่เป็นสีโทนแบบนี้นะฮะโทนม่วงนะครับก็เลยได้สีแบบนี้สีม่วงแบบนี้นะครับข้างในเนี่ยก็จะเป็นเป็นห้องนอนเป็นห้องแบ่งเป็นห้องคือง่ายๆเลยฮะมองง่ายๆคือหน้าต่างหนึ่งช่องก็คือหนึ่งห้องนอน นะครับเนี่ยนะครับอันนี้กี่กี่ห้องล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้องทั้งหมดแปดห้อง อ่าแปดห้องนะครับ ห้องหนึ่งจะมีสี่เตียงนะครับเตียงล่างซ้ายขวาสองเตียงเตียงบนซ้ายขวาสองเตียง นะฮะฉะนั้นก็ อ่า แปดคูณสี่เข้าไปนะครับก็ อ่าอย่างนี้มาดูตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ นะครับก็คูณสี่เข้าไปนะฮะ ก็ได้สามสิบสองอ่ะจะมีตรงนี้อีกนะฮะขอโทษ ตรงนี้นะฮะช่องเล็กเนี่ยนะครับหน้าต่างช่องเล็กเนี่ยจะจัดจะจัดไว้อีกสอง นะครับก็คือเตียงเตียงล่างเตียงบนอีกสองอันนี้ก็คือเป็นห้องที่นอนสองคนนะฮะ เป็นห้องนอนสองคน ก็คือ สามสิบสี่เตียง นะครับทั้งหมดสามสิบสี่เตียง แต่ไม่ใช่เป็นห้องที่ปิดตายเหมือนเหมือนเหมือนรถ อ่ารุ่นใหม่ของจีนนะครับ อันนี้เป็น อ่ารถ นอนชั้นสองนะฮะเพราะฉะนั้น ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นเพียงแค่ม่านกั้นเฉยๆนะฮะเป็นม่านกั้นเฉยๆนะครับก็คือแบ่งสัดส่วนกันให้เป็นเป็นสัดส่วนนะฮะแต่ว่าไม่ได้มีการปิดประตูหรือล็อกประตูแต่อย่างใด นะฮะ อันนี้ก็เป็นรถ อ่า เจ อาร์ Blue Train ทีนี้ นะครับมีบางคันที่การรถไฟได้นำมาปรับปรุงนะฮะปรับปรุงเป็นรถ อ่า power car เป็นรถโบกี้ไฟฟ้ากำลังให้บริการตอนนี้กำลังทดสอบอยู่เพื่อนำมาวิ่ง นะครับให้บริการในอนาคตเนี่ยเขาจะมีการสั่งซื้อตู้รถไฟโดยสารที่ไม่มีเครื่องยนต์ ตู้รถไฟโดยสารที่มีแอร์แต่ไม่มีเครื่องยนต์ปั่นไฟในตัวมันนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะเอารถพวกนี้แหละนะครับไปดัดแปลงเป็นรถ power car คือเป็นรถคันเดียวที่ปั่นทำหน้าที่ปั่นไฟโดยเฉพาะเลย นะฮะ คุณทำหน้าที่ปั่นไฟอย่างเดียวแล้วก็จ่ายกระแสไฟฟ้าไปให้กับ ตู้โดยสารอื่นๆที่เป็นรถโดยสารรถนอนเพื่ออะไรฮะเพื่อ ไม่ต้องเอาเครื่องยนต์ไปแขวนไว้ใต้ใต้ตู้รถ ที่มีผู้โดยสารนอนอยู่ข้างบนเข้าใจไหมฮะเวลา เวลาที่เรานอนอยู่แล้วได้ยินเสียงเครื่องจักรอยู่ข้างล่างเนี่ยมันรู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะ <laughs> คือนอนอาจจะนอนไม่หลับก็ได้นะสำหรับบางคนนะฮะแต่ว่าสำหรับ ผู้โดยสารที่เขาใช้บริการรถไฟเป็นประจำเขาก็รู้สึกคุ้นเคยคุ้นชินนะฮะแต่ว่าในยุคต่อไปนะครับ ในยุคต่อไปเราจะ โดยสารรถไฟแบบเงียบได้ยินแต่เสียงล้อรถไฟกระทบกับรางแค่นั้นเองนะฮะเราจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ ที่ อ่าเป็น เครื่องต้นกำลังของ อ่าเครื่องปั่นไฟเพื่อนำมาใช้ในกระแสไฟฟ้าเกี่ยวกับระบบแอร์นะฮะเพราะฉะนั้น รถพวกนี้นะครับในอนาคตจะนำไป ปรับปรุงเป็น power car แต่ตอนนี้ก็คือ เอามาจอดทิ้งไว้เนี่ยเพราะว่า รองบประมาณอยู่ <laughs> เอาสั้นๆนะฮะโอเคนะครับต่อไปนะฮะรถคันนี้ก็คือรถดีเซลราง เจ อาร์ West อันเนี้ย นะครับผมเสียดายมากๆคือก็ พูดตรงๆเลยนะฮะผมเป็นคนที่มีความชื่นชอบในรถไฟดีเซลรางมากเป็นพิเศษเพราะว่ามัน มีความ เป็นสัดส่วนมันมีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวของมันเอง นะครับแล้วมันวิ่งได้ด้วยตัวเองมันไม่ต้องพึ่งพาหัวรถจักรอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า อ่ามันมันมันมีเสน่ห์ในตัวมันเองแล้วผมก็ใช้บริการมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วทีนี้สำหรับรถไฟ เจ อาร์ West คันนี้นะครับอันนี้ก็เป็น รถที่เราได้รับมาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน นะครับ เจ อาร์ West คันนี้ นะครับรุ่นนี้ทั้งหมดเนี่ยเราได้รับมาอ่าผมจำไม่ผิด ประมาณสามสิบกว่าคัน นะฮะ หรือยี่สิบกว่าคันนี่แหละนะฮะเป็นรุ่นที่ ปลดระวางแล้วนำมามอบให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ห้องขับของรถรุ่นนี้นะครับมันอยู่ด้านซ้ายมืออ่ะญี่ปุ่นขับซ้ายเอามาให้เราเราก็ขับซ้ายนั่นแหละนะฮะไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรของเขาคล้ายๆกับรถกิฮะ หนึ่งแปดสามที่เราได้รับมาใหม่ใหม่ๆนี่แหละหมาดๆนี่แหละนะครับ แต่ดีเซลรางรุ่นนี้นะครับ เจ อาร์ West รุ่นนี้ ถ้า ถ้าใครเกิดทันนะถ้าใครเกิดทันช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยนะครับ การรถไฟเคย เคยนำรถ เจ อาร์ West รุ่นนี้ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ๆเลยนะสี